ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
น็อก
ไงล่ะมึงเข้าใจความรู้สึกกูยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เออใช้วีเอสศพบักทิวด้วยนะ
อืมมันแต่เย็นคนเดียว เออใครก็ได้ให้เอาฮอนคูออกจากปากทีมันเย็นเกินไปแล้ว กูน็อกคนแรกอะกูกูหวังว่ามึงจะชุบกูได้เลยมึงน็อกอีกคนหนึ่งอะกูเอามีดที่ซ่อนไว้กรีดท้องไว้ของแล้วยอมตายแล้ว
<laughs> คือมึงไม่หวังให้ฉัดมาชุบมึงเลยเหรอ
ไม่กูหวังว่ามันต้องตายตามศพกูมา
เอิ่ม <laughs> มันก็ต้องอย่างนั้นแหละเพื่อน
ยอดเลยเพื่อน
เฮ้ยมีตัว ตัว
ฮะ ขอร้องแหละใครก็ได้รอบนี้ช่วยฉันที
เนี่ย
Watch out! Watch out!
เฮ้ย
มีจริง
อุ้ย
โอ้
มีจริง
อุ้ยเยอะเยอะ
โอ้
มีจริง
เยอะเยอะไอ้เหี้ยเยอะ
แตกหนึ่ง
สวย
สี่ตัวสี่ตัว เอาไงดีวะกูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่กูไม่มีสโคป
ไม่ต้องเล่นมึงอ่ะ
ปืน ปืนปืน
แตกสอง
สวย
มีสี่มึงมันมีสี่ เก็บของก่อน
แตกสาม
โอ้ไม่มีอะไรให้กูเก็บเลยอุ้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 ย
ในเซเว่นในเซเว่น
แตกสี่ แตกห้า
เด็กเยอะจังวะ
โอ้พ่อมึงเก่งคนเดียวอ่ะ อ๋อกูโคตรเก่งเฮีย ใช่กูวะแม่ง
โอ้มีแต่บอท
โอ้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
บางทีคนฆ่าบอท
<coughs> มึงไม่ให้โอกาสมันวิ่งเลยเหี้ย
ถ้าให้กูให้โอกาสมันแล้วมันไปฆ่ามาอีกกูให้กูทำไงล่ะมาดิ
กูไม่ได้เกี่ยวนะมึงเนี่ย
เออกู
ฉัดฉัดฉัดโยนให้กู
<laughs> อ๋อ
เหมือนกูจะเปิดเรื่องเนื้อเรื่องให้มันยังบอกไม่ถูก
เออ
<laughs>
ฉัดมันโยนให้กูนะกูพยายามจะจะรอมึงเลยแต่ฉัดมันโยนมาขนาดนี้แล้วแม่งก็ต้องเล่นก่อน
ถ้าไม่ ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวเสียน้ำใจเพื่อนใช่ไหม
เออเออมันจะข้ามไปไงก็เลยเออต้องเล่นก่อนฝืนตะกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ฝืนทั้งน้ำตาไอ้เล่น
เฮ้ย มึงตรงตรงกับคิว
คือแม่งดวงมาว่ะบอทเดินหาเจอง่ายเลยกู
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ ฝั่งกูก็มี มึงฝั่งกูก็มี
กูไม่ชอบยิงบอ
เดี๋ยวว่า
แต่
ทว่ะ
จบแล้ว
กูยังไม่มีของ
แต่กูชอบ จบแล้วเยี่ยจบแล้วตอนนี้
มึงฝั่งกูก็มี
โอเคเอ้ยกูรู้แล้วกูจำสามครั้งแล้วกูกำลังไปใจเย็น
แต่มันว่ามึงอะ
เออปล่อยมัน เดี๋ยวเลยเฮ้ยมีตัวไอ้ตัว
ไง
Watch out!
เฮ้ยไม่จริง
ไหน
ตัวมีจริงมีจริงมีจริง
ว่ะเฮ้ย ไม่จริงไม่จริงไม่จริงมึงลงไปเช็ค
ไม่ไม่ไม่มันเป็นคนมึง
โอ้คน
เออเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยในบ้านในบ้าน
ในบ้านในบ้านในกี้ชัดกูยิงมาแล้วเกือบแตก
เฮ้ย
ไม่ไม่ไอ้นี่บอทบักในบ้านนะคุณ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหายเฮ้ยไอ้เหี้ยมันขี่รถมา
สายสายสายมือมึง ฉัดเอามันมันฉัดเอามันโอเดียวแม่ง
โอ้บอท
แต่ว่าชัดบนเขาบนเขาชัดฝั่งซ้ายมึงยิงตัวนั้นบอดโอ้โห
<laughs>
กูไม่ได้ยิงบอทนะไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหน
กูยิงคนแล้วนัดบนเขานัดชัดชัดมึงมึงชัด ทำตัวไม่ประโยชน์ที่สุดชัดมึงกลับมาชุบมึงกลับมาชุบกูก่อนเร็วๆด่วนนั่นอุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อุ้ยมึงมันเยอะมากโอ้โหปาระเบิดใส่กูด้วยอีดอก
เฮ้ยมึงชัดลงมาชุบกู
ไม่ได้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 
ไม่ไม่มึงต้องได้ดิวะ
หลังกล่องนัดหลังกล่องเจ็บ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
น็อกน็อก
สวยสวยสวย
ชัดลากก่อนเพื่อนกูบอกว่าด้านหลังข้างหลังมึงมันมีคนมึงก็ปล่อยกูใจเย็นข้างหลังนัดซ้ายมือนัดซ้ายมือ
สวย
เสื้อขาวเลย
อุ้ยอุ้ยว้าย
เออ เยี่ยม
เฮ้ย
เหี้ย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 
สวยสวยสวย
เข้าบ้านก่อนกู
เอ้ย
กูนี่หนังเหนียวสุดๆ
อร่อยเลย
เอ้ย
อืมเยี่ยมเลยชัดมึงปล่อยกูตาย
สวยสวยสวย
ฝากชุบด้วยนะ
กูบอกว่าข้างหลังกูมันกำลังเดินมามึงก็ยังบอกว่าเดี๋ยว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 โอ้โหแม่งบ
เออ
ไม่ก็กูยิงข้างหน้าอยู่ไงมึงก็ต้องเข้าใจกูหน่อยแหม่
อกว่าข้างหลัง บอก ปล่อยบังงัดมันยิงเลย
<laughs> เออมึงก็ต้องเข้าใจเพื่อนหน่อยดิวะ
เอาบอกควยเติ้
กู
กู
ลแม่งไม่
ยิงได้
ตายเนี่ย
ชุบเพื่อน
ด้วยแหละ
เออฝากชุบหน่อย
ไม่เป็นครั้งแรกที่กูเห็นด้วยกับมึงเต้นใช่ไอ้ดอกดีกว่า
อุ้ยอุ้ยรอดเหี้ยตกใจลูกกูวิ่งออกมาจากกรง
เออ
อ่ะ
มันมาอ่านปล่อยกูตายเลยเฮีย
จริงเหรอ
ข้างหลังเลย
ใครมึงยิงอะไรวะ
กูกดผิด กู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 มือโดน
เมื่อกี้เนี่ย
กูไปเอาเลือดที่ศพมึง
มึงมึงปล่อยบักงัดกับบักเต้นเคลียร์ก็ได้บักงัดกับเต้นอยู่ใกล้มึงก็ได้ไปยิงข้างหน้ากับเขา
เอาไม่ได้เพื่อน ไม่มีศพนี่หรอกกู
อ้อมหา กูให้มึงกระโดด
ร้ายมาก
ไล่กูอะ
โอ้
อะไรก็ว่าแต่กู
โห ของใน airdrop มึงเก็บไปหมดทุกอย่างเลย
ไม่เหลือหรอกมันเอาไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลยมึง
ไหนกูดู เฮ้ยกูขอเฮ้ยเฮ้ยเติ้ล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 
นั่นนั่นนั่นฟังกูฟังกูมีคนมีคนนั่นนั่นนั่น
คนก็เหี้ยแล้วแม่งบอท เฮ้ย
มีหลังหลัง
พวกมึงอย่าเพิ่งรีบ
ส่วนนี่คือ ของขวัญอำลา อุกกาบาตถอยก่อนถอยก่อน
ตายดิกูยังไม่เสร็จเก็บของอยู่
ขับรถนั่นรถรถเออ
โอ้
เรียบร้อย
นัดชุบกู
โอ้ย
นัดชุบกู
มึงโดนระเบิดคู่
จัดกูโดนเลโซน
อะไรอะไรเดี๋ยวกูกูส่งฉัดไปแล้วกูส่งฉัดไปแล้ว
ชัดชัดมันอยู่หลังหินนี่
แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน
มึงมึงบอกว่าฉัดฉัดอยู่หลังหินมึงถามก่อนฉัดอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนนี้ถามพวกมึงกันเป็นร้อยโล
พวกมึงไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเอาเอาเอามีด
มันก็คงจะงงเอ้าสุบคุยแม่งหายไปไหนวะ
เอามีดที่อยู่ข้อเท้าอ่ะกรีดท้องเองซะพวกมึงอะเชื่อกูอะไรตายนะพวกมึง
มันจะมายิงมึงปะ
มันนอนอยู่มันนอนอยู่ มันนอนอยู่มันนอนอยู่
อุ้ยไม่ได้
เออนอนอยู่เอ้ยมีคนนึงอะไรตาย
เฮ้ย
ไม่เห็นเหมือนกันแล้วเราหาเต้น
นี่กูคานมาบักเติ้ลแล้ว
ข่วยเอ้ย
เฮ้ยกูว่ากูตายทุเรศเลยเนี่ยพวกมึงตายทุเรศกว่ากูอีกอะมึงโดนระเบิดคู่อะ
ชาติทำอะไรเนี่ย
เป็นไงล่ะมึงเข้าใจความรู้สึกกูยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
มึงรู้ยัง พวกมึงคงรู้แล้วสินะ
ใจเย็น
<laughs> ว่าการที่มันบอกใจเย็นอย่างนั้นน่ะคือกูตายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เออใช้วี
อืมมันแต่เย็นคนเดียว
เอส เอสศพบักทิวด้วยนะ
เออใครก็ได้ให้เอาฮอนคูออกจากปากทีมันเย็นเกินไปแล้ว คือกูโดนยิงด้านหลังจะนอกแล้วมันก็จะบอกให้มึงใจเย็น
เฮ้ยเอาว่า
ไอ้เฮียกดผิดว่ะ
เอา
ใจโคตรเย็นนะคือไม่ซ้ำต่อด้วยก็เย็นแล้วก็กลับมา <laughs> ทำไม เย็น ไปข้างบนมึงไงเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออยิงตัวซ้าย